สวัสดีครับวันนี้
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราจะมา
เราจะมาประกอบ
พัดลม
พัดลมกันนะครับ นี่สีที่พี่ซื้อมาก็เป็นสีแดงนะครับ
สีแดงนะคะ
พี่เห็นว่าตอนนี้สีแดงมันสวยครับ พี่ก็เลยซื้อมา วันนี้ พี่จะมาดูว่ามันจะยากขนาดไหน เราสองคนจะ ประกอบกันได้ไหมเราลองกันเลยนะครับ
KidOk
นี่ครับเราวิธีแกะเราก็เอากรรไกรแล้วก็มาแบบนี้
ได้เหรอพี่ ไม่น่าได้อะ ทำเป็นใช่ไหมใช่ไหมพี่
ไม่รู้เหมือนกันนะ พูด
อุ้ยได้อยู่ได้อยู่
นี่ครับ การแกะ ก็ต้องนิดนึงนะครับ การแกะก็ต้องใช้เวลานิดนึง
เออ
นี่ครับพัดลม
ได้ไหม เย้ได้แล้วอันนี้คือฐานนะ
นี่คือ ถ่านครับ และอันนี้ก็คือ
คือ
หัวพัดลม
หัวพัดลมอันนี้คือ
อันนี้คือ <laughs> ต้องยกออกมา
ตัวพัดลมโอ้ ตัวพัด
ยังไม่ได้
เดี๋ยวนะ
ยกไม่ได้ครับท่านผู้ชม
อันนี้คือตัวพัดลมค่ะ
ยกไม่ได้ นี่คือตัวพัดลมนะครับ
โอ้
นี่ พัดลม
นี่มันหน้าตาเป็นแบบนี้เราช่วยกันแกะก่อน
นี่เราตัด
ดึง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  เย
ตัด
้
นี่นะครับเราก็ตัดมาออกมาแล้วนะครับเราต้องตัดอีกนิดนึงนะครับ นี่ครับเนี่ยตอนนี้สีแดงมันสวยนะครับ พี่ก็เลยซื้อมา
ใช่สีแดงมันสดมาก
ใช่ครับตอนนี้สีแดงมันสดแล้วครับ นี่
ค่อยๆค่อยๆ
แล้วตรงเนี้ยตอนนี้มันก็เป็นตรงนี้ก็เป็นสี่เหลี่ยมแล้วนะ
อันนี้คือตัวพัดลม
อันนี้คือตัวพัดลมนะครับ
ใช่
ตัวพัดลม
ตัวพัดลมอันนี้คือ
เราก็ประกอบ
อะไรนะ
อันนั้นคือหัวพัดลมครับ
อ๋อหัวพัดลม
นี่ครับ นี่นะครับเดี๋ยวเรา แกะส่วนหัวกันก่อนนะครับ
พัดลมสามารถทำอะไรได้บ้างครับ
พัดลมสามารถเอาไว้นอนเย็นๆได้ ตลกไหม
ตลกมากเลยค่ะ
นี่ครับเราก็
ช่วยกันแกะ
กำลังช่วยแกะกัน
อ๋ออันนี้คือใบพัด
ใบพัดครับ
โอ้ย อันนี้คือใบพัด
อันนี้ใบ
นี่ใบพัด
พัดมันจะหมุนแบบนี้นะครับ นี่ครับ
อันนี้คือใบนะคะเขาจะให้ใบแบบ
ไปนะครับแล้วเราก็ถอดแล้วเราก็
อันนี้คือคู่มือนะคะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เราอ่านคู่มือก่อน
โอเค แล้วก็ ใส่ใบพัด กันครับ ใส่ใบพัดกันก่อนอ้าวทำไมพี่ใส่ไม่ได้
ที่เขาบอกว่าวิธีทำก็คือ เอาเนี้ยใส่ในนี้ก่อัน
นี่คร บ
แล้วสองก็คือหมุน
หมุนออกหมุนออกหมุนออก หมุนออกนะครับ
แบบนี้นะคะหมุนฝาครอบใบพัดออกตามลูกศรค่ะแล้ววิธีที่3คือหมุนตัวล็อกตะแกรงหลังออกตามลูกศรนะคะแบบนี้ค่ะ
นี่นะครับเราก็แกะ
แบบหมุนตามลูกศรเลยค่ะ ใช่ไหมได้ไหมได้ไหม มาพี่ช่วยไหม
มาเราจะ จบ นี่
หลุดเลย
หลุดเลย
เราจะใส่เข้าแต่หลุด
ใช่นะครับแล้วเราก็ใส่อันนี้ไปก่อน
มา
นี่นะครับแล้วก็มาประกอบกันนะครับนี่เราก็มา นี่ครับแล้วก็ประกอบ กันนะเนี่ย โอเค ถึงเวลาใบพัด
นี่เราก็ใส่แบบนี้นะคะ แต่ว่าตอนที่เราทำคือเราไม่ต้องเสียบก่อนนะคะ
แล้วก็เราก็เอาฝาจะมาปิดนะครับ
ปิดใช่ ปิดให้เข้ากัน ได้ไหม
นี่นะครับเราก็ มานะครับ
ได้ไหมได้ไหม
เราก็ทำให้แน่นๆเลยครับ นี่มันก็จะหมุนแบบนี้ครับเวลาพัดลมหมุน แบบนี้เลย
และเราก็จะปิด
ปิดกันนะครับ
เดี๋ยว เราจะใช้อันนี้ก่อนก็เปิด
เปิด
ไม่ค่อยแน่น
นี่ครับ
เอ๊ะ ไม่ถึงแล้วนะ อย่าเสียบปลั๊กนะคะทีมงาน
ทีมงาน
มีคนเดียว
นี่นะครับแล้วก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็
เย้
ลองเสียบกันนะครับว่าพัดลมแรงนี้มันจะแรงดีแค่ไหนนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวพี่จะปรับให้ นี่พี่จะปรับให้ขึ้นแบบนี้เลยครับ
แค่ถ่ายมันเห็น
เดี๋ยวท่านผู้ชมลองดูนะครับเดี๋ยวมันจะแรงดีมากเลยนะครับเดี๋ยวพี่จะเปิดให้ดูนะครับ นี่ครับพัดลมตัวนี้ครับตัวสีแดงเดี๋ยวพี่จะเปิดให้ดูมันจะแรงมากเลยครับทำให้มันหมุน นะครับ มันจะหมุนแบบหมุนกระเด็นเลยครับ หมุนแบบ นี่ครับแล้วแรงพัดลมก็ออกมาแล้ว นี่พัดลมครับ นี่พัดลมครับ ลมเย็นดีมากเลยครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ
บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ
อย่าลืมกดไล
ลืมกดไลค์ กดแชร์
ค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามสั่นกระดิ่งช่อง KidOk ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ